สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ106กูรูทอล์กนะคะมาเปิดมุมมองความคิดกับสุดยอดกูรูของวงการกับดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลนะคะวันนี้เราอยู่กับนักคิดนักพูด นักเขียนอาจารย์วสันต์พงศ์สุประดิษฐ์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ติดใจเมื่อวานนี้นะคุณผู้ฟังหลายท่านบอกโอ้โหกำลังมันเลยฟังอาจารย์วิเคราะห์เพราะเราทุกคนเนี่ย
ครับ
มันเกิดมาเติบโตขึ้นมาก็ต้องทำมาหากินเลี้ยงดูตัวเอง พอมาดูหลักการของการทำมาหากินเลี้ยงตัวเองก็หนึ่งไปเป็นลูกน้องเขา
อืม
สองก็เป็นของเราแล้วมีลูกน้องซะ
อืม
กับสามก็ไม่ต้องมีเจ้านาย ไม่ต้องมีลูกน้องเราเป็นนายตัวเอง แต่ต้องหาลูกค้านะ
อืม
อาจารย์เล่าให้ฟังละสองกลุ่มแรกว่ามีคุณสมบัติยังไงแต่กลุ่มที่3ตอนนี้มีเยอะขึ้น
อืม อืม
นะฮะก็คือนายตัวเองอาชีพอิสระ
ที่เขาเรียก self employed งานอาชีพอิสระหรือที่เป็นนายตัวเองอะนะแต่ทีนี้เป็นนายตัวเองนี่มันมีข้อจำกัดอยู่นิดนึงคือในความเห็นผมนะ
ค่ะฟรีแลนซ์ ค่ะค่ะ
คนที่จะประสบความสำเร็จในช่องนี้เนี่ยคือ self employed เนี่ย มันต้องผูกไว้กับเรื่องพรสวรรค์นิดนึงอ่ะ
หมายถึงว่ามันต้องมีความสามารถพิเศษเหรอ
มีความสามารถ เพราะว่าคุณจะต้องทำด้วยตัวเองแล้วเนี่ยมันต้องขายความเป็นตัวเองที่ชัด เช่น ถ้าคุณตอนนี้พวกนี้ก็จะต้อง ทำ YouTube ทำ TikTok
อ่า
ใช่ไหมก็เป็นบันเทิงซะเยอะ
ค่ะ
ก็ต้องถามว่าแล้วคุณมีพรสวรรค์อะไรที่คุณจะโชว์
ค่ะ
ใช่ไหมเอาละคุณไม่ได้ทำเป็นบันเทิงแต่คุณทำอาหารขาย คุณก็ต้องมีพรสวรรค์ในการทำก๋วยเตี๋ยวเรือ ถ้าอยากทำก๋วยเตี๋ยวเรือขาย
พวกเบเกอรี่ homemade อะไรที่กลุ่มอาหารที่อาจารย์ว่านะ
homemade เนี่ยคุณต้องมีพรสวรรค์ก่อนไอ้ซ้ำหรือมันจะเฝือไม่เฝือไม่รู้อันนี้อย่าเพิ่งไปพูดถึง
ค่ะค่ะ
มันต้องซ้ำอยู่แล้ว คุณจะทำอะไรที่มันไม่ซ้ำล่ะ
ยากนะ
มันไม่มีจนคุณจะขายอาหารคุณจะขายอะไรอ่ะ
อ่า
มันไม่มีอะไรที่มันประหลาดพิสดารเลย
เขาก็มีสูตรของเขามา
เขาก็มีอยู่เพียงแต่ว่าเมื่อคุณทำแล้วคุณก็ต้องทำให้มันถ้าคุณเป็นสิ่งที่คุณชอบจริงๆคุณจะมีวิธีทำให้มันมีเสน่ห์มากขึ้น
อ่าค่ะ
นึกออกไหม ถึงจะทำขาหมูแต่เป็นขาหมูในแบบของคุณที่แม้แต่ต่างที่น้ำจิ้มด้วยซ้ำ
ค่ะ
อะไรต่ออะไรเนี่ยมันต้องมีวิธีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอิสระคือคุณต้องมีพรสวรรค์
อือฮึ ค่ะ
ถ้าคุณจะทำอาหารอย่างคุณดูดิคนที่มีพรสวรรค์ในการทำอาหารอย่างขอโทษนะเอ่ยชื่อเจ๊ไฝอย่างเงี้ย
อ่า
ทำจนได้ดาวมิชลินอ่ะ
ใช่ใช่
แล้วแกก็คงมีฐานะนะแต่วันๆก็ยังต้องทำอยู่อ่ะ
แกก็ทำตัวเหมือนเดิมนะใส่ชุดไม่ได้หรูหราอะไรนะแกก็ใส่เสื้อผ้าเหมือนเดิม
ใช่ แล้วก็ยังต้องเหนื่อยอยู่แต่ถามว่าเหนื่อยอย่างโอ้โหตายแล้วได้ดาวมิชลินรวยขนาดนี้ยังต้องมาทำอาหารเองเอาจริตเขาเป็นอย่างนั้นเนี่ย
เขาพอใจนะ
ธาตุเขาเกิดมาธาตุแท้เนี่ยนะเขาเกิดมาเพื่อจะเป็นผู้ทำ เพราะฉะนั้นเป็นความเราไปเหนื่อยแทนเขาทำไมเขามีความสุข
เขาชอบอ่ะ
เขาชอบอ่ะ
เออ
เขาอยู่ในครัวทั้งวันเขาก็มีความสุขอ่ะไม่ให้เขาทำนี่ให้เขานอนเฉยๆนี่เขาจะมีปัญหา
มีปัญหา
เพราะฉะนั้นเจ๊ไฝก็เป็นตัวอย่างที่ดีคือเขาไม่สามารถที่จะไปเป็นลูกจ้างใครได้เป็นเชฟในโรงแรมเนี่ยไม่ใช่จริตเขา
<laughs> เออ อ่าอ่าเข้าใจ
แต่ถ้าเขาจะเป็นเขาก็ประสบความสำเร็จเพราะเขาทำอาหารเก่ง
ค่ะค่ะ
แต่เขาจะไปเจ้าของกิจการเปิดภัตตาคารบริหารจัดการเขาไม่ชอบหรอก
อืมอืม
ตอนนี้ก็ต้องทำอยู่แล้วล่ะเป็นลูกจ้างลูกเจ้าแต่มันไม่ต้องซับซ้อนไง
ใช่ใช่เขาก็ทำเขามาเป็นสิบปี
ใช่ไหม ทำของเขามาเนี่ยก็เปิดอยู่ที่ไอ้ประตูผีเนี่ยร้านเล็กๆ
ลักษณะนี้ ใช่ ค่ะ
ดูแล้วคือต้องไปเข้าคิวโอ้ผมเคยไปเข้าคิวเคยตอนนั้นเขาได้ดาวมิชลินใหม่ๆอ่ะ
ค่ะ
แล้วเราตอนนั้นไปงานศพท่านอาจารย์ผานิชอ่ะ
อาๆค่ะ
ที่วัดสะเกตอ่ะ
อา
เราก็กะเวลาไปล่วงหน้านะ
อะฮะ
คิดว่าสักชั่วโมง2 ชั่วโมงคงพอได้
ไปต่อคิวทานก่อนเหรอคะ
ที่ไหนได้เขาบอกเนี่ยประมาณ4 ชั่วโมง
ก็คืออาจารย์ไปร่วมงานศพอาจารย์ผานิชกลับมาถึงจะได้คิวเหรอคะ
ผมเลยไปกินที่วัดเลยดีกว่า
<laughs> แต่เขาอร่อยจริงๆคิวยาวเฟื้อยอืม
เนี่ยแม้ก็ทำอาหารง่ายๆอย่างทีเราดูไม่อะไรซับซ้อนนะอย่างไข่ห่อปูเงี้ยโอ้โหมันไม่มีอะไรเลยแต่ด้วยความที่เขามีพรสวรรค์ไง
เออ
เพราะฉะนั้นเจ๊ไฝก็เป็นตัวอย่างอะแต่ถ้าเจ๊งอเนี่ยเขาต้องเป็น business owner
อาใช่ๆๆๆ
เขาไม่ได้เป็นเชฟให้ใครแล้วก็ไม่ได้มาทำส่วนตัวเพราะเขาก็ไม่ต้องปรุงเองแล้วเขาสามารถเปิดกี่สาขาก็ได้เพราะฉะนั้นคนเป็น
ใช่ ใช่
business owner เนี่ยเมื่อคราวที่แล้วเราไม่ได้คุยคือมันต้องมีระบบ
อาใช่
แต่คุณเจ๊ไฝบอกกูไม่จำเป็นกูอยู่อย่างเงี้ยไม่ต้องระบบกูชอบอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเจ๊จงก็เช่นกันเจ๊จงทีแรกก็เป็น
อืม
self employed
อาๆทำเอง
แต่พอได้แนวคิดอะไรดีๆก็ขยับไปเป็น business owner พัฒนาระบบขึ้นมาแล้วก็ขายแฟรนไชส์
เออใช่เอาละครับเจ๊ไฝเจ๊จงคุณจะเป็นแบบไหนหรือว่าเจ๊ง้อเออ
ใช่ไหม เราอาจ จะมีเจ๊ปุ๊กอะไรเงี้ยนะ
ว้าย <laughs> แต่ถ้าทำอาหารสงสัยจะไม่รอดค่ะกับข้าวนี่
นี่ยกตัวอย่างง่ายๆเพราะฉะนั้นจะเป็น
อา
self employed เราเป็นนักพูดอย่างเงี้ยต้องมีพรสวรรค์
อันนี้คือพื้นฐานของคนเป็น self-employed
ถ้าเราก็รับจ้างพูดไปเงี้ยนะแต่ต้องพัฒนาตนเองคือเราจะอยู่ยังไงก็แล้วแต่ต้องพัฒนาตนเองให้อยู่ในขั้นที่เรียกว่าเป็นมืออาชีพในศาสตร์นั้น
อา หาความรู้อืม ค่ะ
อย่างเราจะเป็นวิทยากรเขาจะมาจ้างเราเนี่ย เราถนัดหัวข้ออะไรอะเราคงถนัดทุกหัวข้อไม่ได้
ใช
ผมมีห่ลักคิดว่าผมถนัดอยู่แค่ 3-4 หัวข้อ
เช่น
เช่นการขายการบริการ
อะฮะ
เรื่องของ
การพัฒนาตัวเองอืม
leadership เรื่องของภาวะผู้นำเรื่องการบริหารการจัดการธุรกิจเนี่ย
อะฮะ
3-4 อันเนี่ย ถ้าเราไม่พัฒนาตนเองให้คนจำเราได้ คือเราจะอยู่ในโลกตรงนี้ให้รอดถ้าคนจะเชิญหัวข้อเนี้ยเขาต้องนึกถึงชื่อเราเป็น1 ใน 5ให้ได้
อา
คือถ้าเขาจะบรรยายเรื่องการขายเราไม่นึกถึงเราเลยโอ้คุณไปทำคุณเป็น
ไม่ใช่แล้วอืม
nobody แล้วเป็นใครก็ไม่รู้
อะฮะๆ
นะแต่ตอนนี้อาจจะใช่แล้วล่ะเขาจะจำเราไม่ค่อยได้ละ
เฮ้ยจำได้
เขาจะไปจำไอ้ลูกศิษย์ผมได้แทนนะไอ้แบงค์อะ <laughs> ขานั้นเขา
อ๋อน้องแบงค์ศุภกิจ อันนี้เรียนมากับอาจารย์วสันต์ตั้งแต่เป็นเด็กเลยนะนั่นน่ะค่ะ
อันละใช่ไหมแต่นี่พูดถึงในกรณีที่ตอนนั้นเรายังทำงานอย่างนั้นอยู่เนี่ย
ค่ะ
ถ้าเขาไม่นึกถึงหัวข้อนี้ถ้าเขาจะเชิญวิทยากรแล้วเขาไม่นึกถึงเราเนี่ยโอ้คุณมีปัญหาแล้วคุณทำยังไงคุณตกสำรวจ
อืม ใช่ๆๆ
คุณไม่ต้องเก่งทุกเรื่องอะแต่ในเรื่องที่คุณเก่งลูกค้าต้องรู้จักคุณเพราะฉะนั้นในเส้นทางของงานอิสระเนี่ยเราต้องพัฒนาต้องใช้พรสวรรค์แล้วต้องพัฒนาพรสวรรค์ให้มันถึงจุดที่ลูกค้าจำได้
อืม
แล้วมายุคนี้เห็นมันก็ต้องออกสื่อคุณต้องมีวิธีนั่นต้องมีทำให้คนรู้ว่าคุณเก่งด้านไหน
อ๋อ ค่ะอืม
ต้องมียุคนี้ผมว่าการสร้างตัวตนให้อยู่บนพื้นที่ที่คนรู้จักเนี่ยจะง่ายกว่าสมัยก่อน
อือฮึแต่คนที่เป็น Freelance เนี่ยนะคะอาจารย์สิ่งหนึ่งที่มีข้อสงสัยก็คือนอกเหนือจากเขาต้องมีพรสวรรค์เนี่ยบางคนจะเจอ จะเจอว่าพี่หนูคิดราคาไม่เป็นอ่ะพี่จะให้ราคาหนูเท่าไหร่ล่ะอะไรทำนองนี้
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้คือผู้ใช้แนวนี้มันดูเหมือนถ่อมตนแล้วน่ารักอ่ะแต่ในความเห็นผมไม่เหมาะคือคุณต้องตั้งราคา
อือฮึ เพราะมันคืออาชีพคุณใช่ไหมอาจารย์
ใช่คือจะถูกจะแพงไม่ต้องเปรียบเทียบกับใครคุณดูของคุณเอง
อ่า
ถ้าคุณคิดว่าราคาขนาดนี้คุณคุ้มค่าคุณเลือกไปเลย
อืม
คืออย่างผมเนี่ยบางทีเราเลือกบางคนไปโตคิดขนาดนี้เสียราคาหมดเลยคนในวงการก็เสียหายสิ
อ่าอ่า
แล้วคุณไปคิดอย่างนี้ถูกๆคือผมไม่สนใจนะ
อ่าอ่า
มันเราไม่ได้ตัดราคาใครเรามองจากมุมของเราอะเราคิดว่าเท่านี้มันเหมาะแล้วก็เหมาะ
อ่า อือฮึอือฮึ
เพราะฉะนั้นแต่อย่าไปบอกคิดไม่ถูกหรอกพี่แล้วแต่จะให้อย่างเงี้ยแม้แต่เป็นลูกจ้างก็ไม่ควรคิดอย่างนี้นะครับ
อึดอัดนะ เวลาก็ถามว่าน้องอยากได้เงินเดือนเท่าไหร่อ่า
ไป สมัครงานแล้วไปบอกแล้วแต่จะให้ไม่ได้ ตั้งไปเลยคุณอยากได้เท่าไหร่คุณต้องตั้งไป
อ่า อาจารย์แล้วพวกคนที่ตั้งเงินเดือนสูงๆอ่ะได้ไหม
ถ้าคุณแน่ใจว่าคุณสามารถทำประโยชน์ให้เขาได้ก็ตั้งไปเลยครับแล้วเขาจะถามทำไมคุณตั้งเท่านี้ก็บอกว่าเดี๋ยวคุณจะทำอะไรเขาอ่ะ
เออ
จะมาคือถ้าไปเจอคนที่เห็นเงินเดือนสูงเราไม่เรียกเราคุยเลยก็ช่างเขาเพราะแสดงว่าเขา ไม่ได้ต้องการอะไรต้องการคนที่ว่านอนสอนง่ายแล้วไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
อือหือ นั่นหมายความว่าคุณก็ต้องเตรียมด้วยถ้าคุณขอเงินเดือนก็สูงเพราะถามมาปุ๊บคุณต้องบอกเลยนะว่าสรรพคุณคุณเนี่ย
ถูกต้องฮะ
ทำโปรเจกต์ได้อะไรได้อย่างนั้นใช่ไหม
คืออาจจะเขียนมาในโปรไฟล์ใบสมัครก็ได้
เรซูเม่
แต่บางทีเขาก็จะถามคุณตอนสัมภาษณ์คุณก็เตรียมไปบอกเขาว่าคุณมีดีอะไรที่มาทำประโยชน์ให้เขา
ว่าคุณทำได้จริง อ่า
ให้เตรียมตรงนี้ไป present
ค่ะค่ะ
ตรงเนี้ยแต่อย่าบอกแล้วแต่จะพิจารณาแล้วแต่จะให้ คือผมว่าถ้าจะคิด
พอเขาให้น้อยก็ไม่อยากทำอีก
แต่ถ้าคุณจะเอาน้อยด้วยความเต็มใจก็เขียนไปเลยครับถ้าสมมติอ่ะ จะอยากได้ 20,000 แต่คุณอยากได้เอา 15,000 ก็พอแล้วก็เขียนไป 15,000 เขาคงไม่ไปดูถูกคุณหรอกเขาก็จะถามว่าทำไมเรียกน้อยจังก็บอกเขาสิบอกพอดีผมมักน้อย
เออ
วันกินมื้อเดียว อะไรก็ได้คือแล้วแต่คุณนะแต่ว่าอย่าไม่จะไม่เขียนไม่ระบุเลยไม่ได้ฮะ
<laughs> อืม อาจารย์คะแสดงว่าในแต่ละส่วนแล้วกันไม่ว่าจะเป็นส่วนของนายจ้างส่วนลูกจ้างหรือส่วนของฟรีแลนซ์ก็ตามเนี่ยถ้าจะถามถึง ความมั่นคงขออนุญาตถามนิดหนึ่งในมิติตรงนี้ความมั่นคงต่างกันแค่ไหนยังไง
โชคดีว่าในรอบ10 ปีที่ผ่านมาจนถึงขนาดนี้
ฮะ
มันไม่มีความมั่นคงในทุกอาชีพแล้ว
<laughs> โอเค
ฮะเพราะเจ้าของธุรกิจก็รับทราบซึ้งแล้วว่าแม้แต่ธุรกิจเนี่ยแต่สมัยก่อนเขาบอกอยู่ได้ถึง3ชั่วอายุคนนี่ถือว่าแน่แต่มายุคนี้
นะ อ่า
มันต้องภาวนาแล้วจะถึงแล้ว3ชั่วอายุคน
อืมอืม
มันเป็น
ยุคเดียวก็ไปนะ
คือบางทีบางคนเขาไม่ได้เจ๊งอะต้องลดขนาด
อ่า
ต้องเขาเรียกฝรั่งเขาเรียก diversify อะแปลงไปเป็นอย่างอื่นไป
อ่า
ใช่ไหมไปทำเป็นอย่างอื่นองค์กรยังอยู่แต่ว่าภารกิจเริ่มเปลี่ยนรูปไปแล้วใช่ไหมครับ
transformation ธุรกิจตัวเอง
อย่างโซนี่เนี่ยหลังๆก็เป็นบริษัททำเกมแล้ว
อ่าอ่า
เครื่องเสียงก็เริ่มสู้ใครเขาไม่ค่อยได้ ใช่ไหมเป็นลำทำเกมแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
มันไม่มีความมั่นคงอาชีพ
เป็นลูกจ้างก็ไม่มั่นคงใช่ไหมคะ
ก็ไม่มั่นคงเป็นงานอิสระก็ไม่ใช่ว่ามั่นคงผมว่าทุกอย่างมันอยู่ที่แต่ละอันคุณต้องทำให้ดีที่สุดแล้วปรับตัวให้มันอยู่กับมันให้ได้
อ่า อาจารย์งั้นปุ๊กถามต่อเลยนะที่เขาพูดกันว่าตอนช่วงโควิดเนี่ยพูดกันเยอะมากเลยนะฮะพวกโค้ชพวกวิทยากรพวก consult ต่างๆก็จะบอกว่า อย่าทำแค่อาชีพเดียว
มัน
นี่เราเล่นหมดเลยไหมอาจารย์ฟรีแลนซ์ลูกจ้างนายจ้างเนี่ย
คือถ้าความเห็น ผมเนี่ยมัน คือ
ยากไหม
มันยากนะทำพร้อมๆกันซึ่งเป็นลูกจ้างแล้วคุณก็เผลอคุณก็แวบไปทำฟรีแลนซ์สมมตินะ
อ่า
แล้วก็ แอบจดทะเบียนทำบริษัทเล็กๆคุณก็ได้เหมือนกันแต่นั่นแสดงว่า
วุ่นวะ
คุณต้องแบ่งเวลาดีๆเพราะว่าคุณจะบรรลุความสำเร็จอะไรในช่องใดช่องหนึ่งต้องทุ่มสุดตัวแม้เป็นลูกจ้างก็ต้องทุ่มสุดตัวถึงจะก้าวหน้าในองค์กรเขาในความเห็นผมนะผมกลับคิดว่า
อืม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  ค่ะ
ทำคู่ขนานได้ก็จริงแต่คุณต้องแบ่งหลักรองให้ได้
อ่า
เช่นคุณเป็นลูกจ้างอยู่ใช่ไหมแล้วคุณจะมีฟรีแลนซ์คุณต้องให้น้ำหนักกับลูกจ้าง 80% นะ
ค่ะ
แล้ว 20% แต่คุณแบ่งสมองได้ไหมล่ะถ้าคุณแบ่งสมองไม่ได้ก็เหนื่อยหน่อย
แบ่งเวลาได้ไหม
คือบางที
อืม
ทำงานประจำแล้วยังเครียดงานฟรีแลนซ์อยู่เลยทะเลาะกับลูกค้ามาแล้วปรากฏว่างานคุณก็ไม่ไปไหนกลายเป็นไปกระทบกระเทือนนั่นอีก
อ่า อ่า
แต่บางคนไปกินดีหมีตับมังกรเข้าไปเกิดจะมีช่องทางขึ้นมารีบไปลาออก ปรากฏว่าไอ้ทางนี้ไปได้ไม่กี่น้ำเพราะยังไม่ดีเสถียรเลยเนี่ย
อ่า
ไอ้พวกอย่างเงี้ยคือบางที ผมว่ามันคู่ขนานได้เหมือนกันแต่ว่าต้องแบ่งสัดส่วนให้มัน พอดีอ่ะมันไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จพร้อมๆโดยการทำพร้อมๆกัน
อืม
2-3 อย่างได้
อืมอืมอืม
คือผมว่าคุณทำไปเถอะแต่ว่าเราก็ดูลู่ทาง
ค่ะค่ะ
นะคือเตรียมพร้อมไว้สำหรับในการ move หรือ switch เนี่ยนะ
อ่าฮะ
แล้วอาจจะทำเล็กๆน้อยๆจะหาที่ทางเนี่ย ตอนช่วงเป็นลูกจ้างเราอยากรู้ว่าเราเป็นอะไรแน่เนี่ยก็จะลองทำคู่ขนานก็ได้แต่ต้องแบ่งเวลาให้ดี
ค่ะ ค่ะ
บางทีมันอาจจะทำทุ่มไปพร้อมๆกันไม่ได้มันต้องอันนึงเป็นหลักและอีกอันนึงเพื่อชิมลางเท่านั้นเอง
แต่ฟรีแลนซ์นี่ไม่ได้หมายถึงการทำงานพิเศษแบบทั่วๆไปใช่ไหมบางคนบอกอาจารย์คะหนูทำงานประจำแล้วหนูก็มาเป็นแบบนายตัวเองด้วยการขับแก๊ป หรือว่าทำแบบไปพาร์ทไทม์อันนั้นถือว่าเป็นงาน
ก็ได้แต่มันจะเป็นอาชีพเสริมมากกว่า
เออมันไม่ใช่
ไม่ใช่งานอิสระแบบเป็นวิชามันไม่เป็นวิชาไม่ได้เป็น
ฟรีแลนซ์ อ่า
professional
อ่าอ่า
มันเป็นเหมือนอาชีพเสริม
อ่าหารายได้พิเศษ
ใช่ไหมหาอาชีพเสริมซึ่ง
อืม
หารายได้เพิ่มเติมนิดหน่อยเช่นทำงานเป็นข้าราชการอยู่แต่ว่าเงินไม่พอใช้ก็ไปขายประกัน
ค่ะ อ่าอ่า
หรือไปขายแอมเวย์อย่างเงี้ยคือ
ค่ะค่ะ
แต่โอเคพอตรงนั้นมันรุ่งพับแล้วมันเสถียรพับก็อาจจะมาลาออกทางนี้ก็ได้
อืมอืมอืม
ใครจะรู้ใช่ไหมแต่เขาต้องแน่ใจนะว่าคุณไม่ใช่ไปขายประกันแล้วคุณมาทิ้งงานนี่เราที่ไปขายประกันในหน่วยงานจนเขาเดือดร้อนกันทั้งองค์กรไม่ได้
เดี๋ยวผู้บริหารจะเรียกมาคุยว่าคุณจะทำอาชีพอะไรกันแน่อ่า
ไอ้นั่นถือว่าผิดจรรยาบรรณแล้วคือไอ้นี่ไม่ถูก
อ่า
กลายเป็นคุณไปทำไอ้นั่นเป็นหลักก็ออกไปทำสิใช่ไหม
อ่าฮะ
ทีนี้พอเป็นอย่างนี้พับคุณทำได้แต่คุณต้องใช้วันหยุดไปพบลูกค้า
อ่า
เลิกงานแล้วไปพบก็เหนื่อยหน่อย
เหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อยเนาะอืม
แต่ว่ามันจะได้ลองผิดลองถูกยามวัยหนุ่มสาวเนี่ยพลังงานมันมีอย่าไปกลัวความเหนื่อยเลยจริง
เนาะ เห็นด้วย
อย่าไปคือยามวัยหนุ่มสาวนี่เป็นช่วงแสวงหาลองผิดลองถูกเพราะฉะนั้นอย่ากลัวความเหนื่อย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะรู้ได้ว่าเราเป็นลูกจ้างดีหรือเป็นฟรีแลนซ์ดีหรือเป็นเจ้าของธุรกิจดีก็ลองมันหมดแหละ
เออ
ลองมันหมดแต่ว่าต้องแบ่งน้ำหนักให้ดี
นะ ค่ะ
อะไรเป็นหลัก นะตอนที่ผมรับราชการอยู่เป็นรัฐวิสาหกิจอยู่8 ปีในช่วงนั้นก็เริ่มออกไป
อันนี้ลูกจ้างอันนี้ถือว่าเป็นลูกจ้าง
นะลูกจ้างแต่ก็ต้องไปหาประสบการณ์ไปเขาไปพูดไปโต้วาทีได้ตังค์ไม่ได้ตังค์กูไปหมด
อันนี้นายตัวเองเป็นฟรีแลนซ์
เป็นนายตัวเองแต่ว่าเรายังไม่ได้นึกอะไรเพราะหาประสบการณ์
ค่ะ
นะจนกระทั่งเราปีกกล้าขาแข็งรู้แล้วว่าใช้ความสามารถเนี้ยไปทำอะไรได้
อ่าฮะ
ก็ไปเป็น business owner ตั้งบริษัทฝึกอบรมอะไรเงี้ยนะแต่ก่อนไปถึงตรงนั้นน่ะเราก็มาเป็น
อ๋อ
เราก็รับงานอิสระบ้างก่อน
ค่ะ
โดยยังมีราชการนั่นอยู่
อือฮึ
เนี่ยจงแต่เราต้องเหนื่อยหน่อยนะต้องอย่าให้งานเขาเสีย
พอเรียงสามมันแล้วอาจารย์ทำมาทุกแบบอาจารย์ชอบอันไหนมากที่สุดครับลูกจ้างเจ้าของกิจการแล้วก็นายตัวเองฟรีแลนซ์
ผมชอบฟรีแลนซ์ที่สุด
เพราะ
เหนื่อยจริงแต่มันรู้สึกว่า มัน ทำอะไรตามใจเราได้หมดไม่ต้องกังวลอะไร
อื ม
แต่ถ้าจะเอาถ้าใน 3-4 ช่องเนี่ยถ้าเอาเรื่องเงินเป็นหลักไม่ดูอย่างอื่นนะ
ค่ะ
ไม่ดูความเหมาะสมเนี่ยนะจะให้รวยเนี่ยคุณต้องเป็น business owner
คุณถึงจะรวย
business owner จะรวยแต่ถ้าจะเป็นฟรีแลนซ์รวยก็ได้แต่ต้องเป็นระดับ top อะ
ต้องที่สุดของที่สุด
ถ้าเป็นนักพูดที่มันจะสามารถซื้อเครื่องบินส่วนตัวได้ซื้อเกาะได้คุณต้องพัฒนาให้เป็นแอนโทนี โรบิน
โอ้โหอาจารย์พูดนี่เข้าใจมันก็ยากนะถ้าอย่างนั้นแต่ว่าไม่ได้หมายถึงว่าทำไม่ได้
โอ้โห แต่มีหลายคนนะมีหลายคนแต่ผมนึกได้คนเนี้ย
อ่าฮะคุณไปดูตัวเอง
มีบริ ฮะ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 
ใช่ไหมอาจารย์ว่า เหมาะกับอะไรนะฮะหรือว่าถ้าไม่ก็ลองทั้งสามอย่างเพื่อนปุ๊กก็มีนะอาจารย์เป็นลูกจ้างแล้วก็ไปเปิดบริษัทตัวเองแล้วเขาก็ค้นพบนะแล้วเขาก็เป็นฟรีแลนซ์ด้วยเขาบอกทั้งหมดอ่ะเขาขอเป็นลูกจ้างดีกว่า
เออเออใช่ใช่
เขาบอกว่าเขาเหมาะกับการเป็นลูกจ้างที่มากที่สุด
ซึ่งถ้าเขาเหมาะกับอย่างนั้นก็ต้องทำตรงนั้นนะ
เขาบอกมันเครียดน้อยกว่าแล้วมัน
ไม่ใช่เรื่องเสียหายเลย
ใช่เขามีความสุขกว่าเพราะว่าตอนนี้
ครับ
นะคะฉะนั้นก็เลือกดูแล้วกันค่ะวันนี้นะคะต้องขอบคุณอาจารย์วสันต์พงศ์สุประดิษฐ์มากๆขอบพระคุณค่ะ
ฮะ ดีครับ
สวัสดีค่ะ